ที่ประเทศไทย
ค่ะก็ใหญ่มากจริงๆเมื่อกี้เราเดินเข้ามาไม่ได้คิดว่ามันจะแบบใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็มีทุกอย่างทั้งแบบของผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ของ
ใช่ครับ
baby เด็กๆด้วยค่ะมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆแล้วก็นอกจากที่มีขายปกติแล้วก็จะมีดอกพิเศษที่แบบปล่อยเราเรียนด้วย
อ่า
ใช่ครับก็ดีใจที่ได้มีแหล่งช้อปปิ้งใหม่ในไทยครับ
เออถูกใจแบบผู้ชายแบบพี่เจเลย
สบายเลยชอบเลยไม่ต้องไปซื้อที่
อย่างวันนี้เดินเดินดูมีอะไรเข้าตาม
อะไรนะครับ
อุ้ยเยอะอยู่นะ เจยังไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่บ้าง
ก็มีเออผมยังไม่ค่อยได้ดูแต่ว่าผมก็มองไปมองมาอยู่ครับน่าจะเป็นพวกรองเท้าอะไรเงี้ยครับที่มีเยอะมาก
อ่า อ่า ฝากแล้วกันเนาะเข้ามาช้อปปิ้งกันที่นี่ละกัน
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับฝากแวะมาที่ Foot Locker เยอะๆนะครับ
<laughs> เอาพี่ตีไปสิ
ไปไหนนะ
เรื่องพี่ตีอ่ะ
ไม่ไป
อ่า
เมื่อกี้ดาวเมื่อกี้ดาวเขาบอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคนรู้สึกไงบ้างคะต้าเหนิง
เอา
อะไรนะ
ดาวเขาบอกว่าเธอสวยกินคนแต่เขาสวยกินคน จะมาสู้เราฉันได้ไง
เขาแซวเขาแซว
จริงหนูก็ยอมพี่ดาวไปแล้ว
เออ เอาไปเรื่องสิบห้าสิงหาในข่าววันเกิดคุณคุณเขามีอะไรพิเศษไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีมาก
<laughs> เลยเหรอ
ช็อต feel มาก
ไม่มีเลย
ไม่เหมือนผมอ๋อผมทำงาน
ไม่มีเจทำงาน
อ๋อ
ใช่ครับ
เออ
แล้วผมก็เสร็จเสร็จแบบเสร็จดึกเลยครับก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ
อ่า ย้อนลงย้อนหลังล่ะ
น้อยใจไหมน้อยใจไหม
แล้วหลังก็ไม่มี
ไม่ไม่น้อยจะปกติ ปกติ
ย้อนลงย้อนหลังอะไรก็ไม่มีหรอเนอะ
ไม่มีค่ะไม่มี
แกล้งดิแกล้งน้อยใจหน่อยให้มันมีข่าวหน่อย
มึงอะเขียนบทหน้ากู
อะตอม
เขาใส่เปียก
เขียนบทเขียนบทเขียนบทให้เจเฉย
มันไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรครับโอเคโอเคครับ
เลย
เออเออ
พี่เจวันวันเกิดปีนี้สำหรับเราเป็นไงบ้างเจ
วันเกิดปีนี้ก็ถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ครับ
เออ
ก็ปล่อยเร็วๆนี้ครับผม
อ่า
หมายถึงว่าทุกปีปกติวันเกิดก็จะไม่ได้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญหรอ
ไม่ไม่ค่อยไม่ให้ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างนั้นแต่วันเกิดตัวเองอะ
ก็
จริงๆทุกทุกวันอะวันเกิดวันเทศกาลอะไรเราก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่
ใช่แต่ถ้าว่างก็จะไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแบบไม่ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์หรือว่าไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษเท่าไหร่
อย่างกับครอบครัวมีไปทำบุญมีอะไรกันบ้างไหมเจถือว่าเวลาถึงวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่มีครับ
เป็นแบบเป็นเรื่องสะดวก
เป็นเรื่องสะดวกเป็นเรื่องสะดวก
อ่ะแล้วเราเรามีของขวัญให้ตัวเองไหมแบบวันแบบปีเนี้ย
ผมให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดครับผม
ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว
บ่อยเลยเหรอของขวัญให้
ตั้งเป้า
ถ้าถ้าช่วงนั้นถ้าแบบว่าการเงินคล่องก็จะให้ตัวเอง
ตัวเองเนี่ย
ให้ตัวเองเรื่อย
เยอะหน่อย
เดี๋ยวอ่า
เออเขาพี่หนึ่งรู้ว่าให้ตัวเองเรื่อยๆอยู่แล้ว
ๆเออเขาก็เติม
มีตั้ง
ไออ๋อนี่ก็ให้อันนี้ก็ให้ตัวเองเหมือน
กงเติมเกม
ตัวเอง
กัน
อ่า
ก็เราทำงานหนัก
เออ
มีมีตั้งเป้าอะไรในในชีวิตมาปีนี้ว่าวันเกิดเราได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆตอนนี้ยังไม่มีครับผมเพราะว่าเพราะว่าปลายปีที่แล้วเพิ่งแบบซื้อบ้านไปอะไรเงี้ยอันนั้นก็ถือว่าให้ตัวเองแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็อ่าที่บริษัทก็กำลังจะมีออฟฟิศใหม่อะไรเงี้ยก็ก็ happy แล้วครับผม
แล้วยังวันเกิดเขาไม่เขาไม่เป็นไรแล้ววันเกิดเราอะถ้ามันเป็นโอเคไหม
หนูก็ไม่ซีเรียสปกติมันก็เป็นแบบนี้เนาะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบเป็นอะไรกินข้าวอะไร
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าปีนี้ก็ต่างคนทำงานก็เหมือนกัน
ใช่ปะใช่
ใช่
ต่อไป
อ่ะมันเคยมีคลิปมาว่าแบบว่าเหมือน
หมายถึงว่าที่เหนิงไปออกรายการพี่เติ้ล
อืม
ตอนนี้ก็คือแชร์กันหมดแม้เราไปออกนานแล้วเราถามว่าเจเจเป็นคนขี้ลืม
เออ
ลืมแล้วก็ลืมเรื่องเดิมๆ
ค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างดี
อยาก
ก็ก็เหมือนเดิม
ขึ้นยัง อ้าว
ก็แย่แย่เหมือนเดิมเสมอต้นเสมอ
ก็เหมือนเดิมค่ะ
เจก็ยอมรับตรงนี้เลยเหรอลูก
ปลาย ไม่คือคือผมมันรู้สึกว่ามันก็
เอาให้รอดนะ
มันก็เป็นนิสัยผมนะครับเออบางเรื่องคืออันไหนที่ผมแบบพยายามที่ทำจะหรือว่าแแก้ได้ผมก็จะพยายามจะแก้อะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากมันจะมักจะ
มันก็แก้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มัน
แต่ว่าหมายถึง
มันน่ารักน่ารักสำหรับเราไหม
มันก็ไม่ได้น่ารักหรอกค่ะแต่ว่ามันก็ มันก็ทำอะไรได้อะเนาะ
มันก็มันก็พยายามแบบชดเชยเรื่องอื่นเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ย
เออชดเชย
ปกติเวลา
อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่น
ยังไงบ้างชดเชยยังไงบ้าง ความหล่อ
อ่ะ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 
อ่า
เอาจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าแบบเจต้องชดเชยอะไรหมายถึงว่าพออยู่กันมานานมันก็เริ่มชินที่แบบมันเป็นแบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อ่าเขาช่วยให้
ลงให้ลงให้
โอเคโอเค
แต่หนึ่งดูเข้าใจ
อ๋อมันก็หลายปีแล้วอะค่ะมันก็แบบมันก็ชินมันเข้าใจแบบว่าวิถีชีวิตเขาความเป็นเขาอะไร
อ่าอ่า
มันก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นมนุษย์อะครับหมายถึงว่าทุกคนมันพลาดได้หนึ่งมันก็มีเรื่องที่มัน
เออ เออ
ใช่ใช่ใช่
แก้ไม่ได้เหมือนกัน
หรือจริงๆมันคือเสน่ห์ของคู่เรา
ไม่แต่หนูว่ามันเป็นความชินของพวกเราแหละ
เออใช่ใช่
หนูว่าหนูโอเคมัน
ต่างคนต่างชิน
จริงๆเหนิงมีงอนมะมีงอนถึงขั้นที่แบบว่าเงียบๆ
ในข้อเสียของกัน
คือตอนนี้หนูไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ไปเลย
อ่า
หรอ
อ่ะแรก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 ๆอ่ะพอเขารู้ไหมว่า
แรกๆก็จะคุยว่าเออมันเป็นมันอะไรแบบนี้แบบนี้แต่ว่าหลังๆหนู
อืม
อ่า
ว่ามันแก้ไม่ได้เราก็ก็ปล่อย
คือคือผมว่าแบบทุกปัญหามันเกิดการคุยกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าว่าใครจะแก้ไม่แก้คือ
ใช่มัน มันไป
อ่า
ถ้าหนึ่งไม่แก้
เจแก้เอง
ก็ไม่เป็นไรผมไม่แก้ก็ไม่แน่ใจ
เป็นไรไม่ถึงเป็นไรไม่ถึง
ว่า ทำไมเจดูตอบไม่ค่อยเต็มปาก
ก็เราตอบแทนเขาไม่ได้ไง
อ่าแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมหนึ่ง
ถ้า
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะลูก
ถ้าเจไม่แก้เป็นยังไงบ้าง
มันมันก็เจไม่แก้มันก็ทำอะไรไม่ได้ป่ะมันก็
ใช่
เออหนักหนักสุดคือลืมมันละ
แต่ เออใช่
ก็อันไหนที่มันแย่
มันมันก็หนักหลายอย่างอะ
อันไหนอันไหนที่มันแย่แล้วถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับแล้วเราก็ขอโทษแล้วเราก็โดนด่าไปเรื่อย
อ่า
ใช่ใช่ส่วนมากก็จะ
หรือว่า
แล้วแล้วเราโดนด่าไปเรื่อยเราจำไหม
คุยกัน
ๆอะไรนะครับ
เราจำไหมหลังจากนั้นเราจำไหมเหตุการณ์นี้จะต้องไม่มีอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยทำไมถึงผมผมเป็นคนขี้ลืมไง
อ่าอ่ะอย่างสำหรับเราหนักสุดคือเรื่องอะไรลืมลืมเรื่องอะไรที่แบบรู้สึก
อ่า
มันมันพูดไม่
ว่าเอ้ย
มันไม่พูดไม่ได้
ได้หรอกครับมันพูดไม่ได้หรอกครับครับผม ขอโทษนะพูดไม่ได้หรอกครับครับ
กันไว้ก่อนเลย
เออ
อ๋อ
เวลาเวลาหนึ่ง
เอาเอาเป็นว่าหนักหลายอย่าง
เออ
เวลาหนึ่งบ่นเจมันแบบเป็น feel ไหนน่ารักไหมหรือว่าจริงๆมันแบบ
หลังๆไม่ค่อยบ่นแล้วว่า หลังๆหนูหลังๆหนูไม่ค่อยบ่นแล้วอะ
โอ้
หลังๆไม่บ่นแล้วหลังๆจะเป็นเวเงียบไปเลยอะไรเงี้ยน่ากลัวกว่า
หล่อ
พอพอเขาเขาเงียบเนี่ยเรารู้แล้ว ว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้น
อ๋อจริงๆบางทีก็ไม่รู้
ไม่รู้
อ่า
บางทีก็กวนเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่ครับ
เออ
แล้วก็หายเอง
แล้วมารู้ตอนไหน
อะไรนะครับ
มารู้ตอนไหนเอาเหนือ
หนูก็หายเอง
มัน
ก็หาเอง
มันก็ขอโทษขอโทษอะไรเงี้ย
ก็หายเอง
อ่า อ่ะ
อ่ะมีอะไรล่ะ
แล้วปลายปีนี้เห็นบอกว่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทเรายังไงฮะเริ่ม
เออ
เป็นเรื่องเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างหรือยัง
อ่าจริงๆจริงๆมันตั้งแต
จริงๆให่ญ่สุดตอนนี้จะเป็นเพลงเจอะ
ใช่เพราะว่าตั้งตั้งแต่เริ่มมาปีนี้เนี่ยมันมันมีอะไรที่
เพลงเนี่ยเหนือกับเจเดินขยับหน่อยลูก
เขาเรียกว่าอะไร plan
อ่า
จะไปจะไปพรุ่งนี้พี่
ตั้งแต่เริ่มปีมามันมี plan อะไรหลายๆอย่างที่มันถูกปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ้ามันทุกอย่างมันชัวร์แล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆฟัง
คือเราต้องแผนงานแผนโปรเจกต์เรามันใหญ่ขนาดไหนที่แบบว่าเออมันจะต้องแบบว่าให้ชัวร์ก่อนถึงจะเปิดเผยออกมาได้
ไม่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ของคนอื่นแต่มันใหญ่ของเราเพราะว่าเราเพิ่งแบบทำเองครั้งแรกเลยถ้าเกิดว่าใหญ่สุดนี้ก็จะเป็นเพลงเจที่กำลังจะเริ่มปล่อยออกมา
ใช่
ก็ เอ็ม วี เสร็จไปแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
มันจะ
ก็เร็วๆนี้ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมี
กดดันไหมเจ๊
launch มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะงานอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะเจทำไป ประมาณหนึ่งอยู่
ประมาณสามเพลงสี่เพลง
สามสี่เพลง
โอ้เลยเหรอ
อะไรเงี้ย
โอ้ยสามสี่เพลง
แต่แต่ เอ็ม วี เพิ่งถ่ายไปตัวเดียว
อ๋อ
อ่าคือสามสี่เพลงนี่จะ
แต่ก็จะค่อยค่อยค่อยปล่อยออกมาใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่
จะทยอยปล่อยมาเรื่อย
ใช่ครับใช่ครับก็น่าน่าจะ
ใช่
ปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าอะไรครับแล้วก็น่าจะมีแผนที่แบบเริ่มเริ่มทำแบบเป็นอัลบั้มหรือว่ามินิอัลบั้มแล้วอะไรเงี้ยใช่แต่ยังไม่ได้คิด
ๆครับอ่า งั้นแสดงว่าแค่งานของเจก็ยาวถึงปีหน้าแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วจะมีโอกาสทำให้ศิลปินคนอื่นไหมล่ะฮะ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
ครับผม
อาจจะทำควบคู่กันไป
อะไรนะครับ
อาจจะทำควบคู่กันไปเลยไหมกับเจ
คือคือผมว่าถ้ารู้สึกว่าผม ผม manage ตัวเองได้ดีขนาดนั้นเมื่อไหร่อ่ะผมก็อาจจะเริ่มดูกับคนอื่นๆอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าคือผมก็คง คงแบ่งโฟกัสไปเลยแหละเพราะว่าผมโฟกัสหลายอย่างไม่ได้ใช่
อ่า ตอนนี้ก็แสดงว่าก็เริ่มมีชักชวนเพื่อนๆหรือว่าอะไรมาทำงานกับเราแล้ว
ก็ยังไม่ยังไม่ได้มีชวนใครนะครับผมใช่ครับ
ยังเลย กำลังพยายามพยุงตัวเองให้มันรอดปลอดภัย
ใช่
โอเคครับขอบคุณครับเจเจ
โอเค ขอบคุณค่ะ